วิธีเรียนรู้ที่เร็วที่สุดนะคือการปฏิบัติของจริง อย่างทีมงานเนี่ยมากันสามคนนะครับเขาไปรับงานไว้ก่อนแล้ว เพื่อจะทำบานเลื่อนผสมบานเปิดหรือบาน two in one เนี่ยแล้วก็มาตัดประกอบกันจริงๆเลย จุดสำคัญของชุด two in one เนี่ยนะอยู่ที่หัวต่อราง หัวต่อรางเราเนี่ยราคาถูกมาก สองร้อยสิบสี่ บาท แต่สามารถจบงานนี่ได้ราคาสวยๆเลยแหละ
โยกดิ แข็งเปล่า
แข็งเลย จุดที่ยากที่สุดสำหรับผมนะ เวลาสอนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตรงหัวต่อรางนี่แหละ จะบากรางแบบไหนนะ เดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดละเอียด เดี๋ยวขอพิจารณาดูก่อนว่าทำยังไงคนทางบ้านถึงจะดูรู้เรื่องนะ แต่ถ้าเราบากหัวต่อรางถูกเนี่ยวิธีการดูคือมันจะเป็นแบบนี้เลย สปริงมันก็จะเด้ง ไอตัวเด้งเนี่ยมันสามารถป้องกันลูกล้อไม่ให้หลุดออกจากบาน เวลามันเปิด พอเวลาปิดเนี่ยสปริงมันจะยุบ พอยุบเสร็จปุ๊บบานก็จะเลื่อนได้เป็นปกติและบานเลื่อนผสมบานเปิดเนี่ยหรือบาน two in one เนี่ยอีกหน่อยนะมันจะเป็นทักษะของทุกร้านเนี่ยที่จะต้องทำได้ ถ้าใครอยากจะเป็นเร็วเป็นไวนะรับงานมาก่อนเหมือนทีมงานนี้ได้เลย สอนทั้งทีมงานก็สอนได้นะครับ
พี่ว่ายากไหม
โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกสบายง่ายแป๊บเดียวเองไม่ถึงวันเลยเป็นแล้ว